ทีมข่าวไทย พี บี เอส ลงพื้นที่ไปยังมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่าตำบลท่าไม้รวก อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี เพื่อไปพูดคุยกับนายเอ็ดวินวีคชาวฮอลแลนด์วัย หกสิบ ปี เขาเป็นคนก่อตั้งมูลนิธิมานานกว่า ยี่สิบ ปี บอกเล่ากับทีมข่าวไทย พี บี เอส นะครับ บอกว่าวิธีการเลี้ยงช้างไม่มีขาวแล้วก็ไม่มีดำ แล้วก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยมองว่าคนที่ทำไม่เหมือนกันต้องผิดเสมอไปตั้งคำถามว่าวิธีการได้เงินบริจาคมาอาจจะไม่เหมาะสมหรือไม่ เพราะว่าจากประสบการณ์การเลี้ยงช้างมานานกว่า ยี่สิบ ปี เขาก็ยอมรับบอกว่าการเลี้ยงช้างดูเหมือนจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงแค่ต้องการดูแลสวัสดิภาพสัตว์เพียงอย่างเดียว เพราะไม่มีมูลนิธิใดอยู่ได้โดยไม่มีเงินบริจาค เนื่องจากการเลี้ยงช้างก็มีค่าใช้จ่ายสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเชือกเลยนะครับ
แน่นอนถึงแม้ว่าคุณเอ็ดวินจะยืนยันกับคุณจิราพรคำพาพันธ์นะคะที่ลงไปพูดคุยเนี่ยที่บอกว่าการเลี้ยงช้างมันไม่มีขาวไม่มีดำแต่จากการที่เขาเนี่ยอยู่ในแวดวงการเลี้ยงช้างมานานก็ยอมรับว่ามีบางมูลนิธิค่ะที่พยายามที่จะซื้อช้างพิการตาบอดจากตัวละ สี่แสน บาทเนี่ยมาเป็น หนึ่งล้านบาท ซึ่งต่างจากในอดีตนะคะเพราะว่าช้างทำงานไม่ได้แล้วก็ช้างพิการจะไม่มีราคาเลยค่ะ
ผมคิดว่าบางครั้งการช่วยเหลือช้าง มันไปกันใหญ่เกินนะครับ ในกรณีที่ ไปช่วยช้างมา ต้องซื้อมานะครับ ช้างที่พิการอาจจะตาบอดข้างหนึ่งอาจจะเดินไม่ไหวทำงานไม่ได้แล้ว ช้างมันเป็นสัตว์พาหนะนะครับ ก็ซื้อขายกันได้ นะครับ เวลาเราไปช่วยช้าง ก็ดี แต่เวลาต้องไปซื้อแบบราคาที่สูงมากเป็นล้านเป็นสองล้านบาท ผมคิดว่าอันนั้นไปกันใหญ่แล้วก็ไม่ควรทำ
หมายความว่ามันอาจจะมีอะไรแอบแฝง เอาไป
ก็จริงๆอ่ะ เมื่อสองสามปีที่ผ่านมาผมเห็นว่าราคาช้างนะครับ มันขึ้นมาจากประมาณ สี่ห้า แสนบาทถึงประมาณล้านห้าถึงสองล้านเลย
อันนี้ช้างไม่ใช่ช้าง
อันนี้ไม่ใช่ช้างแบบนี้นะครับ อันนี้ช้างแก่แต่ยังช้างที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เป็นช้างที่ยังแข็งแรงดีนะครับ อายุมากแล้วแต่ยังแข็งแรงดี ผมพูดถึงช้างที่พิการอาจจะตาบอดอาจจะอาจจะขาขาไม่ดีนะครับ เรียกความสงสารจากจากบางคนอยู่นะครับ ผมคิดว่า ช้างกรณีนี้จริงๆอ่ะควรที่จะ rescue นะครับไม่ซื้อ นะครับ แต่ตอนนี้ บางโครงการต้องการ ความน่าสงสารเอามาขายนะครับ มัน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 เยอะไหมจริงๆไม่เยอะหรอกจริงๆอ่ะส่วนมากคนที่เลี้ยงช้างก็เป็นคนดีเป็นคนรักช้างจริงๆอ่ะ
คุณเอ็ดวินเนี่ยบอกว่าชาวต่างชาติตอนนี้ให้ความสนใจช้างไทยอย่างมากนะครับ นอกจากช้างจะเป็นสัตว์น่ารักแล้ว การสร้างสตอรี่เรื่องราวน่าสงสารเช่น เช่นเรื่องของช้างพิการผ่านการถูกทำร้าย ก็ยิ่งเรียกความน่าสงสารได้รับเงินบริจาคมากขึ้นด้วยนะครับ
ถ้าช้างมันยิ่งยิ่งน่ารักยิ่งน่าสงสาร ยิ่งได้เงินบริจาคได้อยู่นะครับจริงๆเราว่ากันไม่ได้นะถ้าช้างต้องการช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยนะครับ แต่เราต้องดูว่าเวลาเรา ออกสตอรี่ยังไงให้มันเหมาะสมกับกับ กับสถานที่กับกับช้างตัวนั้นอะไรนี่ครับเพราะว่า จริงๆช้างแบบนี้มันมีเยอะ ช้างที่เป็นเบาหวานช้างที่พิการนะ ทำงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมานานมันมีโอกาสที่จะบาดเจ็บ มีโอกาสที่จะ ที่จะป่วยนะครับ
นอกจากนี้ครับทีมข่าวไทย พี บี เอส ก็เดินทางไปยังปางช้างเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีเนี่ยไปพบช้างชราชื่อพังบุญศรีอายุประมาณแสบแปดสิบปี ก็เคยถูกติดต่อจากปางช้างแห่งหนึ่งเพื่อซื้อช้างในราคาสูงถึง เจ็ดแสน บาทนะครับ แต่ว่าเจ้าของปางช้างไม่ขาย แล้วก็ยืนยันว่าจะเลี้ยงต่อ เพราะกังวลว่าจะนำไปเป็นธุรกิจค้าบุญ เรียกกระแสความน่าสงสารเพื่อเรียกรับเงินบริจาคจากต่างประเทศรวมถึงมีทีมงานของปางช้างแห่งหนึ่งในภาคเหนือก็ตระเวนไปตามปางช้างต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเพื่อไปขอซื้อช้างชาราและก็ช้างพิการด้วยนะครับ